สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่ห้าวพยักหน้าและหลับตาเขาจดจ่อในสมาธิและหมุนเวียนวิชากำลังภายในเฉียนเทียนของเขา เขารีบปรับร่างกายของเขาให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดอันที่จริงเขาไม่คิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะวิศวกรวิญญาณระดับ6รุ่นที่6ทั้ง20คนจากศาลาคุณธรรมมาเรื่องชื่อได้มันดูเกินจริงที่จะคิดว่าเขาสามารถเอาชนะพวกเขาทั้งหมดได้ในวันเดียวเว้นแต่ดวงชะตาแห่งโชคชะตาของเขาจะถูกนำมาใช้อย่างต่อเนื่อง นั่นอาจทำให้เขามีความหวังเล็กน้อย แต่คำพูดของซวนจือเหวินทำให้เขามีความหวังอีกครั้งถ้าเขาสามารถใช้เครื่องมือวิญญาณได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในแง่ของเครื่องมือวิญญาณซวนจือเหวินรับรู้ถึงความสามารถของเขาในการใช้และการผลิตเครื่องมือวิญญาณแม้ว่าพลังวิญญาณของเขายังไม่ถึงระดับที่เท่ากันนี่ยังหมายความว่าเขาไม่ได้ด้อยกว่าวิศวกรวิญญาณจากศาลาคุณธรรมมันเลื่องชื่อมากนัก บางทีอาจเป็นการทดสอบครั้งแรกที่เขาต้องทำหลังจากการเลือกเส้นทางการต่อสู้ระยะประชิดหัวอยู่ห้าวเริ่มตื่นเต้นเมื่อเจตจำนงของการแข่งขันของเขาจะปรากฏการต่อสู้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบความสามารถของเขาตอนนี้เขาจดจ่อกับมันอย่างมาก หลังจากการได้รับอนุมัติจากจิงหวงเฉินแล้วส่วนจือเหวินก็กลับไปที่เวที หลินเจียอี้ยังคงเป็นพิธีกรในการแข่งขันในวันนี้เสียงของเขาดังก้องกังวานผ่านเครื่องมือวิญญาณที่ขยายเสียง อาจารย์และนักเรียนวันนี้เป็นวันที่2ของการต่อสู้กับโรงเรียนซือไหลเคอร์มันจะยังคงเป็นหัวอยู่เฮ้าที่แข่งขันการในนามของโรงเรียนซือไหลเคอร์ หลังจากการแข่งขันเมื่อวานข้าแน่ใจว่าพวกเจ้าทุกคนได้เห็นความแตกต่างของรูปแบบการต่อสู้ระหว่างวิญญาจารย์และวิศวกรรมวิญญาณข้าหวังว่าพวกเจ้าทุกคนสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อค้นหาปัญหาของเจ้าเองและปรับปรุงประสบการณ์ชีวิตจริงของเจ้ากับวิญญาจารย์ในเวลาเดียวกันข้าหวังว่าพวกเจ้าทุกคนสามารถทำงานหนักและเป็นเหมือนหัวอยู่เฮ้าเพื่อบรรลุความรุ่งโรจน์สำหรับสถาบันการศึกษาของเจ้าวันนี้เราจะส่งวิศวกรวิญญาณระดับ6จากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อเรามี20คนอยู่กับเราวันนี้เราจะดำเนินการให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จนถึงเวลาอาหารเย็นการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นโปรดดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนและอ้างอิงถึงสิ่งที่เจ้าเห็นด้วยความสามารถของเจ้าเอง หากเจ้าสามารถเรียนรู้บางสิ่งจากสิ่งนี้การแข่งขันประลองนี้จะประสบความสำเร็จเนื่องจากช่องว่างในการฝึกฝนหัวอยู่เฮาจะได้รับอนุญาตให้ใช้เครื่องมือวิญญาณของเขาเองในวันนี้ พวกเจ้าทุกคนต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยว่าเขารวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเข้ากับเครื่องมือวิญญาณได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนจากคณะเครื่องมือวิญญาณแบบระยะประชิดเอาละการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วหัวอยู่เฮายังคงเป็นศูนย์กลางของความสนใจแต่เขาไม่ได้รับปฏิบัติเหมือนเป็นศัตรูอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นโลกของวิญญาจารย์หรือวิศวกรวิญญาณความสามารถของคนคนหนึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหัวอยู่เฮาได้พิสูจน์แล้วว่าเขามีความสามารถที่แท้จริงโดยสามารถเอาชนะวิศวกรวิญญาณระดับ 5 ได้ 30 คนติดต่อกันผู้ที่มีความสามารถที่แท้จริงย่อมเป็นที่เคารพนับถือเสมอแม้แต่ในโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรานักเรียนคนอื่นๆหลายคนสงสัยว่าหัวอยู่เฮาจะก้าวหน้าไปได้ไกลแค่ไหนเมื่อเขาเผชิญหน้ากับวิศวกรวิญญาณระดับ 6 จากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ หลายคนยังคงเดิมพันในวันนี้แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เดิมพันกับหัวอยู่เฮามันเหมือนกับว่าหัวอยู่เฮาขาดความมั่นใจในตนเองไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะสามารถเอาชนะวิศวกรวิญญาณระดับ 6 ของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อได้ตลอดทาง อย่างน้อยเขาก็ไม่สามารถชนะ 20 รอบติดต่อกันได้แต่มีข้อยกเว้นตัวอย่างคือกีกี้เธอเดิมพันโลหะหายาก 10 กิโลกรัมฝั่งหัวอยู่เฮานอกจากเธอแล้วนักเรียนอีกคนหนึ่งก็เดิมพันหัวอยู่เฮาด้วยเช่นกันเธอคือนาน่า แม้แต่นาน่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นเธอไม่ได้มั่งคั่งนักดังนั้นเธอจึงเดิมพันเพียง100 เหรียญทองวิญญาณเท่านั้น ส่วนจือเหวินทำท่าทางให้วิศวกรวิญญาณระดับ 6 ของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อคนแรกเข้ามา เขาเป็นชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะอายุประมาณ 25 หรือ 26 ปีเขาแข็งแกร่งผมสั้นของเขาเป็นสีน้ำตาลและเขามีผมสีแทนเห็นได้ชัดว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์แขนของเขายาวกว่าปกติเล็กน้อยและหนาขณะที่เขาเดินเข้าไปในพื้นที่ทดลองเครื่องมือวิญญาณอย่างช้าๆรัศมีของเขาได้กวาดไปทั่วหัวยูเฮาแล้วแต่หัวยูเฮาไม่ได้หวาดกลัวเขามองดูคู่ต่อสู้อย่างสงบและพร้อมที่จะเข้าสู่โหมดการต่อสู้ของเขา ศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเซินมูซูโรงเรียนซือไรเคอร์หัวอยู่เฮาส่วนจือเหวินมองไปที่ทั้งสองฝ่ายเขายกแขนขวาขึ้นก่อนจะกระแทกลงการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นได้ ขณะที่เขาประกาศเริ่มการแข่งขันทั้งสองฝ่ายต่างก็เคลื่อนไหวเซินมูซูพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกับหัวอยู่เฮาช่องว่างระหว่างพวกเขาลดลงอย่างรวดเร็วมือของเซินมูซูจับที่ด้านข้างของเขาขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้าเขาถือมีดยาวในแต่ละมือมีดสองเล่มนี้เหมือนกันยาว4 นิ้วด้ามหนาและใบมีดกว้าง รัศมีสีเหลืองมนปรากฏออกมาเมื่อพลังวิญญาณของเขาถูกปลดปล่อยออกมาก็มีความรู้สึกถึงพลังอย่างท่วมท้นเครื่องมือวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิดประเภทหิน หัวจูเฮาไม่ได้ปลดปล่อยเครื่องมือวิญญาณใดๆเขาทำแบบเดียวกับเมื่อวานมีหมวกป้องกันอยู่บนหัวของเซินมูซูที่มีทับทิมไร้สีติดอยู่ทับทิมนี้ส่องแสงอ่อนๆภายใต้ดวงอาทิตย์จะต้องมีประกายไฟอย่างหนักในการปะทะกันระหว่างวิศวกรวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิด2คน ทั้งสองฝ่ายเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นเซินมูซูตะโกนและวงแหวนวิญญาณที่3ของเขาเริ่มส่องแสงชั้นของแสงสีม่วงปกคลุมร่างกายของเขาและรัศมีของเขาก็ครอบงำมากยิ่งขึ้นเขาหยุดอย่างกระทันหันก่อนจะกระโดดไปข้างหน้าเขาฟันมีดของเขาไปทางหัวยูเฮา มีดสีเหลืองดูเหมือนจะไม่ปล่อยกำลังใดๆอากาศรอบๆศูนย์กลางของเซินมูซูก็เริ่มบิดเบี้ยวเช่นกันหัวยูเฮาหรี่ดวงตาของเขานิ้วเท้าของเขาแตะพื้นและเขาก็กระโดดขึ้นจากพื้นอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับเซินมูซูกรงเล็บทองปรากฏขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเข้าใกล้กันมากขึ้น ปีกก็เปิดออกจากด้านหลังของหัวยูเฮาหลังจากนั้นเขาหลบไปด้านหนึ่งหลีกเลี่ยงมีดของเซินมูซูสิ่งนี้เกิดขึ้นทันทีและกรงเล็บทองของเขาได้กรีดไปที่ไหล่ของเซินมูซูแล้วเขาใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ครึ่งหนึ่งเพื่อแทนที่ตำแหน่งของเขาปีกของเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้กระพริบก่อนที่จะหายไปเขาต้องมีการควบคุมที่ไร้ที่ติแม้แต่เกราะป้องกันวิญญาณระดับ6ก็ไม่สามารถต้านทานพลังทำลายล้างของกรงเล็บทองได้แต่เซินมูซูไม่ใช่เป้าหมายที่ง่ายในการจัดการเขาไม่ได้ตื่นตระหนกวงแหวนวิญญาณดวงที่6ของเขาสว่างขึ้นในทันใดและชุดเกราะป้องกันหินก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าร่างกายของเขาการปรากฏตัวของชุดเกราะป้องกันหินทำให้น้ำหนักของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากเขาตกลงบนพื้นทันทีขณะที่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นลากลงมาเขายังหลบการโจมตีของกรงเล็บทอง หินหลายก้อนถูกลอกออกจากชุดเกราะป้องกันหินเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องแต่เซินมูซูไม่ได้รับบาดเจ็บหัวยูเฮารู้สึกประหลาดใจในขณะที่มีดของเซินมูซูยังคงฟันลงในวิถีเดียวกันพวกเขาฟันลงไปในดินได้ยินเสียงดังกึกก้องและหัวยูเฮารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่สั่นสะเทือนขนาดใหญ่ใต้เท้าของเขา การเคลื่อนไหวโยกเยกนี้ส่งร่างของเขาลอยขึ้นไปในอากาศทันใดนั้นหนามแหลมคมจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากร่างของเซินมูซูหนามแหลมเหล่านี้ถูกยิงขึ้นไปสูง3 เมตรหัวยูเฮาไม่สามารถหลีกเลี่ยงพวกมันได้ตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในอันตรายหลินเจียอี้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่จะส่งเซินมูซูออกไปต่อสู้ก่อนเป็นคนแรก หมวกของเซินมูซูมีผลในการป้องกันพลังทางจิตวิญญาณและได้รับการออกแบบให้ทนต่อการโจมตีเช่นการช็อกทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาในขณะที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเป็นก้อนหินซึ่งธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของหัวยูเฮาไม่สามารถควบคุมได้ง่ายนอกจากนี้ยังมีประโยชน์อย่างยิ่งในการต่อสู้ในระยะประชิดเซินมูซูมีทั้งการลุกและการป้องกันอย่างแน่วแน่เขาเป็นหนึ่งในวิทยากรวิญญาณระดับ6ที่ดีที่สุดในสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่ออย่างไรก็ตามพวกเขายังคงประเมินหัวยูเฮาต่ำเกินไปเมื่อเขาถูกทำให้ลอยขึ้นไปในอากาศหัวยูเฮาก็สามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นจากพื้นดินการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาสามารถรับรู้ถึงพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้ได้อย่างแม่นยำหัวยูเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่จากมีดสีเหลืองบางทีความเร็วของพวกมันอาจไม่เพิ่มขึ้นมากนักแต่รัศมีวิญญาณของพวกมันก็ให้ความรู้สึกที่ไม่อาจต้านทานได้หัวยูเฮาต้องเด็ดขาดภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ นั่นคือเหตุผลที่เขาปลดปล่อยเกราะของจักรพรรดินีน้ำแข็งขณะที่เขาถูกทำให้ลอยไป เขาพยายามลดผลกระทบที่มีต่อเขา หลังจากนั้นทุกคนสามารถเห็นร่างกายของเขาสว่างไสว รัศมีสีเขียวอมฟ้าพุ่งออกมาจากกระดูกสันหลังของเขา เขาอ้าแขนออกกว้างและรั้งหน้าอกของเขาไว้ รัศมีอันทรงพลังที่อธิบายไม่ได้ถูกขับออกมาจากร่างกายของเขา ยังไม่มีวงแหวนวิญญาณสว่างขึ้นแต่ใครๆก็เห็นจากอากาศรอบๆหัวยูเฮาบิดเบี้ยวหลังจากนั้นลำแสงสีฟ้าอมเขียวก็พุ่งออกมาจากท้องของเขา ตอนนี้หัวยูเฮาอยู่ข้างเซินมูซู เซินมูซูไม่สามารถหลบการโจมตีนี้ได้ เขาถูกโจมตีโดยตรง แรงกระแทกผลักดันร่างของหัวยูเฮาขึ้นไป เขาหลีกเลี่ยงหนามแหลมคมที่พุ่งเข้าหาเขา ในขณะที่ร่างของเซินมูซูเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมฟ้า หนึ่งในทักษะวิญญาณของกระดูกวิญญาณลำตัวของจักรพรรดินีน้ำแข็ง ความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็ง หัวยูเฮามีสองทางเลือก ไม่ว่าเขาจะปลดปล่อยกรงเล็บทองเวอร์ชั่นสมบูรณ์ หรือใช้ความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็ง เขาต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ทักษะทั้งสองนี้ใช้พลังวิญญาณและพลังงานในปริมาณที่เท่ากัน แต่ทักษะกรงเล็บทองนั้นช้ากว่าทักษะความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็งครึ่งจังหวะ ในขณะที่เขาต้องการใช้ทั้งสองทักษะ หัวยูเฮาใช้ผลกระทบที่เกิดจากความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็ง เพื่อทำการปฏิวัติกลางอากาศ เมื่อร่างกายของเขากางออกอีกครั้ง มือขวาของเขาก็เหวี่ยงออกไปแล้วกรงเล็บทอง แบบเต็มรูปแบบกวาดไปทางคู่ต่อสู้ที่ยังคงนิ่งอยู่ ชุดเกราะหินของเซินมูซูเป็นทักษะวิญญาณที่ 6 ของเขา และเป็นทักษะวิญญาณ 10,000 ปี แต่ความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็งของหัวยูเฮาเป็นทักษะวิญญาณ 400,000 ปี ในขณะที่หัวยูเฮาไม่สามารถปลดปล่อยพลังได้เต็มที่ แต่เขาก็ไม่มีปัญหาในการแช่แข็งเซินมูซูในจุดทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าหยุด กระบอกทองคำสว่างขึ้นในมือของซวนจือเหวินกระสุนปืนใหญ่จากมือของซวนจือเหวินกระทบร่างของซวนมูซูอย่างแม่นยำและกลายเป็นม่านแสงสีทองที่ปกป้องเขากรงเล็บของหัวยูเฮาไม่ได้โจมตีเขาจริงๆ พวกมันหายไปเมื่อฉายแสงแวบวาบ นิ้วเท้าของเขาสัมผัสเกาะแสงสีทอง และเขาก็ตกลงบนพื้นหลังจากที่เขาเบี่ยงตัวไปในอากาศ ส่วนจือเหวินรู้สึกประหลาดใจ เขาสามารถถอนการโจมตีของเขาได้อย่างง่ายดาย หลังจากปล่อยออกมาอย่างโกรธจัดได้อย่างไร การควบคุมของเขาดีแค่ไหน เขาไม่รู้ว่าหัวยูเฮาไม่สามารถถอนกรงเล็บที่น่ากลัวของเขาได้ ถ้าเขาปลดปล่อยเวอร์ชั่นเต็มออกมาแบบจริงๆ แต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าเขาใช้การเลียนแบบเพื่อเลียนแบบกรงเล็บที่น่ากลัวของเขา วันนี้เขาจะต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากลำบาก ทำไมเขาจะต้องเสียพลังวิญญาณของเขา เขาสามารถตัดสินชัยชนะด้วยทักษะความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็ง เนื่องจากซวนจือเหวินเข้ามาแทรกแซงนั่นหมายความว่าเขาชนะ หลังจากผ่านไป10 วินาทีชุดเกราะป้องกันหินของเซินมูซูก็ถูกบดขยี้และใบหน้าของเขาก็ซีด เขาเซและเกือบจะล้มลงกับพื้นฐานของแสงสีทองส่องประกายอย่างต่อเนื่องบนร่างกายของเขา เห็นได้ชัดว่ามีการเปิดใช้งานเครื่องมือป้องกันวิญญาณบางอย่าง ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ที่ความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็งของหัวยูเฮาที่จะเอาชนะชุดเกราะป้องกันหินของเซินมูซูและเกราะป้องกันวิญญาณระดับ 6 ในขณะที่เกราะของเซินมูซูสามารถโจมตีหัวยูเฮาได้แต่มันก็จำกัดความแข็งแกร่งของเขาเองในช่วงเวลาวิกฤตหลังจากที่ถูกแช่แข็งเขาไม่สามารถหลุดพ้นได้แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตามจากนั้นหัวยูเฮาก็ใช้กรงเล็บทองเพื่อบังคับให้ซวนจือเหวินเข้ามาแทรกแซงเซินมูซูทำได้เพียงยอมรับความพ่ายแพ้ เซินมูซูขมวดคิ้วขณะที่เขามองไปที่หัวยูเฮาเขายังตัวสั่นเพราะความเย็นสุดขีดที่เขารู้สึกก่อนหน้านี้ เจ้าชนะแล้วแต่ข้าไม่มั่นใจ หัวยูเฮาพยักหน้าและพูดว่าข้ารู้ข้าสัมผัสได้มีดของเจ้านั้นทรงพลังจริงๆและมันไม่ง่ายเลยที่จะรับมือถ้าข้าจำไม่ผิดหนามแหลมน่าจะเข้ามาหาข้าอย่างไม่ลดละหลังจากที่มันบังคับให้ข้าเปิดเผยข้อบกพร่องนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าไม่ได้ให้โอกาสเจ้าปลดปล่อยพลังการต่อสู้ของเจ้าอย่างเต็มที่หวังว่าข้าจะมีโอกาสได้ต่อสู้กับเจ้าอีกครั้งหัวดูเฮามีความสุภาพมากกับคู่ต่อสู้ที่คู่ควรเขาประทับใจในความสามารถของเซินมูซูอย่างแท้จริง เซินมูซูพยักหน้าให้หัวยูเฮาก่อนจะหันหลังกลับเขาบอกตัวเองว่าเขาจำเป็นต้องวางเกราะป้องกันวิญญาณไว้นอกชุดเกราะป้องกันหินในครั้งต่อไปที่เขาประลองกับหัวยูเฮาด้วยวิธีนี้การป้องกันของเขาจะยิ่งมากขึ้นหัวยูเฮาได้รับชัยชนะอีกแล้วงั้นเหรอเกิดความวุ่นวายขึ้นอีกการต่อสู้ครั้งนี้สั้นมากและจุดยืนของผู้ชมอยู่ไกลมากเป็นการยากที่จะรวมกลุ่มส่งเสียงเล็กๆในขณะที่หัวยูเฮาดูเหมือนจะชนะการต่อสู้อย่างรวดเร็วมันไม่ง่ายสำหรับเขาเขาชนะเพราะธาตุน้ำแข็งขั้นสูงความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็งแช่แข็งทักษะวิญญาณหมื่นปีประเภทหินนอกจากนี้เขายังหลอกซวนจือเหวินแม้ว่าเขาจะใช้กรงเล็บทองทั้งหมดแล้วก็ตามเขาอาจจะไม่สามารถทำลายชุดเกราะป้องกันหินได้ด้วยซ้ำ หัวอยู่เฮานั่งสมาธิบนพื้นในขณะที่เขากลับไปที่บริเวณรอแม้ว่าความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็งได้ทำให้พลังวิญญาณของเขาหมดลงแต่เขาก็ยังไม่มีปัญหาในการดำเนินการต่อไป อย่างไรก็ตามเขาตระหนักว่าวิศวกรวิญญาณระดับ 6 นั้นทรงพลังเพียงใด หลังจากการต่อสู้กับเซินมูซูแม้ว่าเขาจะมั่นใจในการต่อสู้กับพวกเขาแต่เขาอาจจะพ่ายแพ้หากการจดจ่อและพลังงานของเขาไม่ดีที่สุดหลังจากผ่านไป 15 นาทีหัวยูเฮาก็กระโดดขึ้นและพยักหน้าไปทางซวนจือเหวิน วิศวกรคนที่2จากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อเป็นผู้หญิงที่ดูธรรมดาและมีรูปร่างปานกลางเธอดูเหมือนจะอายุเกือบ30 ปี ศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อจิงจือหยานผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่พูดกระชับที่สุดในบรรดาผู้ที่เข้าแข่งขันกับหัวยูเฮา โรงเรียนซือไดเคอร์หัวยูเฮาหัวยูเฮายังพูดแบบกระชับทันใดนั้นส่วนจือเหวินก็ให้สัญญาณการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นได้ หัวอยู่เฮาพุ่งไปข้างหน้าตามปกติแต่คราวนี้เขาให้ทุกคนได้เห็นความเร็วสูงสุดของเขาขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้าเครื่องมือวิญญาณครึ่งวงกลม4ชิ้นก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขามันเปิดเผยหัวฉีด4หัวขณะที่พลิกออกหัวฉีดทั้ง4เริ่มพ่นไฟไปข้างหลังเปลวไฟ4สายพุ่งออกมาและร่างกายของหัวยูเฮาก็พุ่งไปข้างหน้าราวกับดาวตกผู้ที่มีสายตาแหลมคมตระหนักว่าตอนนี้หัวยูเฮาถูกปกคลุมด้วยชั้นของผลึกน้ำแข็งเพชรในขณะที่เปลวไฟสี่สายยิงออกไปเขาไม่มีทางเลือกเนื่องจากมีเกราะป้องกันของจักรพรรดินีน้ำแข็งร่างกายของเขาสามารถทนต่อแรงผลักที่เหลือเชื่อหรือแรงต้านลมได้อย่างไรก็ตามหัวยูเฮาสามารถเข้าถึงความเร็วที่น่ากลัวด้วยแรงผลักระเบิดของเขาเขาครอบคลุมระยะ150 เมตรเกือบจะในทันทีมาถึงด้านหน้าของจิงจือหยานด้วยรัศมีที่น่าสะพรึงกลัว จิงจือหยานสงบมากเมื่อเธอปรากฏตัวแต่เมื่อความเร็วของหัวยูเฮาเพิ่มขึ้นและเขาพุ่งตรงเข้ามาหาเธอโทรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหัวยูเฮาให้ความรู้สึกราวกับว่าเขาเป็นสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังในขณะนี้ทักษะการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิดูเหมือนจะปรากฏขึ้นเนื่องจากความเร็วของหัวยูเฮาเพิ่มขึ้นอย่างมาก สิ่งที่ทักทายจิงจือหยานคือหมัดของหัวยูเฮามาถูกปกคลุมด้วยผลึกน้ำแข็งเพชรและรวมทั้งก้ามแมงป่องของจักรพรรดินีน้ำแข็งและมือหยกลึกลับ เขาไม่ได้ใช้กรงเล็บทองเพราะเขาไม่สามารถผสมผสานทั้งทักษะการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิและกรงเล็บทองได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยความเร็วสูงเช่นนี้แต่เขายังสามารถควบคุมความเร็วความแข็งแกร่งความตั้งใจพลังงานมุมและจังหวะของหมัดนี้ได้อย่างแม่นยำนี่คือความสามารถที่แท้จริงของหัวยูเฮาในขณะที่เขาปลดปล่อยการโจมตีขั้นสุดท้ายจิงจือหยานถอยกลับไปในทันทีและชั้นของแสงสีทองที่ส่องประกายออกมาจากร่างกายของเธอมันเป็นเกราะป้องกันที่อยู่ยงคงกระพันที่สามารถคงอยู่ได้3วินาทีไม่เพียงเท่านั้นแต่ยังมีหมอกสีม่วงหนาทึบพุ่งออกมาจากร่างกายของเธออีกด้วยพูดให้ถูกก็คือร่างกายของเธอดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นหมอกต่อจากนี้วงแหวนวิญญาณดวงที่5ของเธอก็สว่างขึ้น เธอแข็งแกร่งกว่าเซินมูซูมากเธอมีวงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วงสีม่วง2วงและสีดำ2วงซึ่งเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของวงแหวนวิญญาณสำหรับจักรพรรดิวิญญาณ หัวยูเฮารู้สึกถึงวิกฤตดังนั้นเขาจึงปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้หมัดของหัวยูเฮากระแทกเกราะที่อยู่ยงคงกระพันอย่างหนักการชนการทำให้ไฟในพื้นที่ทดลองเครื่องมือวิญญาณหรี่ลงเล็กน้อยอากาศเปลี่ยนแปลงหรือไม่เกราะที่อยู่ยงคงกระพันที่แน่วแน่เริ่มแตกออกหลังจากหมัดของหัวยูเฮากระแทกมันรอยแตกนี้เริ่มขยายไปโดยมีหมัดอยู่ตรงกลางแต่ดูเหมือนว่ามันสามารถต้านทานการโจมตีของหัวยูเฮาได้ แต่มันสามารถต้านทานการโจมตีของเขาได้จริงงั้นเหรอหมอกสีม่วงรวมตัวกันทันทีภายในเกาะที่อยู่ยงคงกระพันทำให้จิงจือหยานกลับคืนสู่ร่างกายมนุษย์และจิงจือหยานก็ดูซีดเซียวใช่เกาะที่อยู่ยงคงกระพันสามารถต้านทานการโจมตีทั้งหมดของหัวยูเฮาได้อย่างไรก็ตามมันไม่สามารถต้านทานเจตนาของการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิได้ จิงจือหยานได้รับผลกระทบทางจิตวิญญาณด้วยทันใดนั้นเกาะที่อยู่ยงคงกระพันพังทลายลงอย่างสมบูรณ์แสงสีม่วงส่องประกายในดวงตาของหัวยูเฮาก่อนที่จะหายไป จิงจือหยานคร่ำครวญด้านหลังของศีรษะของเธอดูเหมือนจะโดนบางสิ่งที่แรงมากเลือดสดเริ่มไหลออกมาจากจมูกของเธอในชั่วพริบตาต่อมากรงเล็บทองของหัวยูเฮาก็มาอยู่ตรงหน้าเธอแล้วอย่างไรก็ตามเขาอยู่ห่างจากเธอ1 นิ้วและมองดูเธอขณะที่เธอล้มลงกับพื้นเธอไม่ได้ผ่านไปเธอเอามือปิดหัวและคร่ำครวญอย่างเจ็บปวดเลือดเริ่มไหลออกจากตาหูและปากของเธอมากขึ้นหัวยูเฮารั้งหน้าอกของเขาในขณะที่เขาปล่อยกรงเล็บทองลงทั้งสถานที่ก็เงียบไปเมื่อมาถึงจุดนี้เขาดูเหมือนมีอำนาจอธิปไตยเมื่อเขายืนอยู่ตรงนั้นทรงพลังมากเขามีวงแหวนแค่4 วงจริงๆงั้นเหรอจิงหงเฉินพึมพำคำเหล่านี้ตอนนี้เขาอยู่ในความงุนงงความเร็วสมบูรณ์ความแรงแบบสมบูรณ์และการครอบงำแบบสมบูรณ์หัวอยู่เฮาไม่ได้ให้โอกาสจิงจือหยานในการโต้กลับก่อนที่เขาจะยุติการต่อสู้ เขากลับไปที่บริเวณรอโดยไม่พูดอะไรสักคำเขานั่งอยู่ที่เดิมและเริ่มนั่งสมาธิมีเพียงซวนจือเหวินเท่านั้นที่สังเกตว่าเขาหายใจแรงและแขนขวาของเขาก็สั่นเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขาจะล้มลงได้การต่อสู้นั้นหัวยูเฮาต้องได้รับความทุกข์ทรมานจากการใช้พลังงานเพื่อปลดปล่อยการโจมตีอันทรงพลังดังกล่าว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ